กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 108 ประจำเย็นวันพุธที่ 29 เดือนมกราคม พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆ 1 ชุดนะคะ 1 ชุดมี 20 รายการแบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทค่ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเย็นวันพุธจะเป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูนะคะ เหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ ปี 2532 ค่ะ รายการที่ 1 นะคะ 200 บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 เป็นหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ ปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะ รายการที่ 2 ค่ะ 200 บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 เป็นหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกค่ะ ปี 2524 ค่ะพี่ๆ 200 บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ รายการที่ 4 ค่ะ 200 บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 เป็นเหรียญหมายเลข 1 หลวงปู่หมุนทิตะสีโรนะคะ หลวงปู่หมุนทิตะสีโรวัดบ้านจานค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 5 นะคะ หลวงปู่หมุนค่ะ 200 บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 เป็นหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะ ออกวัดช้างเผือกนะคะพี่ๆ 200 บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 เป็นพระปิดตาหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ พระปิดตาหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆค่ะ 200 บาทค่ะรายการต่อไปรายการที่8ค่ะรายการที่8เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ๆ200 บาทค่ะรายการต่อไปรายการที่9ค่ะรายการที่9เป็นเหรียญเสือเพ่นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะรายการที่9ต่อไปรายการที่10ค่ะรายการที่10เป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะมาในเลี่ยมกรอบเงินพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆเหรียญจตุรพิธพรชัยหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะรายการที่10ค่ะ200 บาทค่ะรายการต่อไปรายการที่11ค่ะ11เป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ พญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองค่ะพี่ๆค่ะรายการที่11นะคะ200 บาทค่ะรายการต่อไปรายการที่12ค่ะ12เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะ200 บาทค่ะรายการต่อไปรายการที่13ค่ะ13เป็นหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะปี2484ค่ะพี่ๆขา หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมปี2484ค่ะ รายการที่13ค่ะ200 บาทค่ะรายการต่อไปรายการที่14ค่ะ14เป็นเสมาหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ เสมาหลวงพ่อรวยวัดตะโกเนื้อเงินลงยาค่ะพี่ๆ200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่15ค่ะ15เป็นหลวงพ่อรอดวัดบางน้ำวนนะคะ พ่อรอดวัดบางน้ำวนค่ะ รายการที่15นะคะ200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่16ค่ะ16เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะรายการที่16นะคะ200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่17ค่ะ17เป็นหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านค่ะ รายการที่17นะคะ200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่18ค่ะ18เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญารายการที่ 18 ค่ะ 200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่ 19 ค่ะ 19 เป็นสมเด็จหลังเสือเพ่นหลวงพ่อทองอยู่นะคะ สมเด็จด้านหลังจะเป็นเสือเพ่นนะคะด้านหลัง สมเด็จหลังเสือเพ่นหลวงพ่อทองอยู่นะคะรายการที่ 19 200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่ 20 รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะคะ หลวงปู่ทวดหลังเตารีดปี 05 ค่ะรายการที่ 20 รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ 200 บาทเช่นกันค่ะครบแล้วทั้ง 20 รายการนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ